สวัสดีค่ะ มิ้งดาวกระจาย ข่าวแซ่บเวอร์ช่วงแรกเริ่มที่พี่เวีย เป็นข่าวกับสาวๆอีกแล้ว ไม่ใช่แค่หนึ่ง แต่เป็นสี่คนเลย
เพราะยังไม่มีสาวคนใหม่ตัวจริง หนุ่มเวียเลยตกเป็นข่าวกับสาวๆพร้อมกันทีเดียวสี่นาง เริ่มที่คนแรกสาวมิน พีชญาที่ยอมรับว่าเวียนั้นตรงสเปค
มินพีชญาเหรอครับเอ่อก็พี่น้องกันครับ ตอนนี้ก็ละครใกล้ on air แล้วด้วยครับ
ก็คือถ่ายละครด้วยกัน
ใช่ครับ
ไม่เบื่อเหรอมีแต่พี่น้องอ่ะ
มีแต่พี่มีแต่น้องเนอะทำไมไม่มีแบบ
เยอะไปไหมพี่น้องเนี่ย
เออ
สาวคนที่สองก็คือฝ้าย ณิชานันท์ที่มีคนตาดีเห็นไปแอวเชียงใหม่ด้วยกัน
อันนี้เพื่อนครับ เพื่อนรุ่นพี่
อ่า
<laughs>
อ่าอ่า
เออนี่เพื่อนครับ จริงๆผมกับฝ้ายจะสนิทกันมาก ก็จะเป็นเพื่อนสนิทกันตั้งแต่ตอนที่เข้าวงการครั้งแรก แล้วเราก็มีโอกาสฉายเดี่ยวไปที่เชียงใหม่
อืม
แล้วก็ไปเจอเชน ไปเจอวินนี่ ฝ้ายกลับมาพอดีวันนั้น
อืม
ก็เลยนัด เฮ้ย เดี๋ยวเรามากินข้าวกัน เจ้าบ้านขอเลี้ยง แค่นั้นเองครับ
อ่า
ไม่มีอะไรครับ
คนที่สามก็คือสาวจั๊กจั่นที่มีข่าวว่าเวียไปส่งที่บ้านเป็นประจำ
เอ่อคงจะเป็นรถบ้านมากกว่า
อ่ <laughs>
เพราะตอนนี้จันมีรถบ้านครับ
อ่า
เขาก็เพิ่งซื้อรถบ้านมาใหม่ เราก็จะเดินไปส่งบนรถบ้านครับ แต่ว่าไม่เคยไปส่งที่บ้านครับ
อ๋อ แต่ก่อนหน้านั้นเคยไปส่งที่ไหนยังไงไหม
ไม่เคยเลยครับ เพราะว่าจั๊กจั่นก็จะมีอาบีเป็นคนดูแลพลขับให้อยู่แล้วครับ
คนสุดท้ายก็คือสาวหงส์แก้วมณีนักแสดงสาวบ้าน Polyplus ที่มีข่าวเวียจีบผ่านแอปยอดฮิตอย่าง อินสตาแกรม
<laughs> ไม่มีอะไรครับ พี่น้องกัน
รู้จักกันได้ยังไงยังไง
รู้จักกันนานแล้วครับ แล้วก็หายไปเพราะว่า
อื ม
แล้วก็ไม่รู้ว่าหายไปไหน แล้วก็พอดีมาเจอในอินสตาแกรมพอดี
อ่า
เพราะเขา follow เพื่อนเราอยู่อะไรเงี้ยเฮ้ย
อ่า
นี่ใครวะเนี่ย
เออ
ก็เลยเข้าไปดู อ๋อ ที่เคยมาเล่นละครเรื่อง
พระจันทร์ลาพยัก
ใช่นานแล้ว ก็เลยเข้าไปทักคุยปกติเป็นพี่น้องกันครับ
ค่ะก็เม้นกันไปเม้นกันมาเม้นขำๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่ไม่มีนอกเหนืออย่างอื่นใช่ไหมจ๊ะ
ไม่มีค่ะ
แต่น้องเขาหมวยนะสเปคเวียนะ
ก็น้องเขาไม่สูงเปล่า
เออ เออใช่เออ
อ๋อเหรอไม่รู้ไม่รู้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวพูดเล่น
หนูหมวยแต่หนูก็ไม่สูงมาก <laughs> ไม่ใช่สเปคพี่เขาแน่นอน ใช่
และเจ้าตัวยังยืดอกยอมรับแบบแมนๆว่าตอนนี้กำลังคุยอยู่กับสาวนอกวงการ
ผมเป็นผู้ชายนะครับ
เออ
ก็ต้องมีบ้างอยู่แล้วครับผม
นอกวงการ
นอกวงการบ้าง
ในวง
นอกวงการครับผม
เออ เออแสดงว่าตอนนี้แต่ว่ายังไม่ได้ลงหลักปักฐาน
ยังไม่ลงหลักปักฐานครับ
เรียกว่าแฟนยังไม่ได้
ครับผม
ด้านเสน่ห์ของสาวมิน พีชญายังคงฮอตไม่เลิก ล่าสุดมีข่าวว่าหนุ่มบิ๊กทองภูมิปลื้มเจ้าตัวเอามากๆ แถมยังอยากทำคุกกี้มาให้ชิมอีก อ่ะ ฝ่ายชายปูทางมาสักขนาดนี้มินว่าไงคะ
ทราบมาจากพี่ๆเนี่ยแหละค่ะว่า เห็นบอกว่าอยากทำคุกกี้ให้แค่นั้นเองค่ะ
เฮ้ยแต่มันมีข่าวว่าเขา
ไม่ไม่มีไม่มีค่ะ
จีบ อ่าฮะค่ะ
ยืนยันร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ได้มีการคุยกันไหมคะหลังจากมีข่าว
ไม่มีค่ะ ไม่เคยเจอหน้ากันด้วย
แล้วถ้ามีโอกาสไหมถ้าเขาจะมาจีบ
ก็ยังไม่เคยเจอกันเลยค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
เนาะ
แต่ก็เราก็รู้สึกเออเขาสื่อสารมาเราก็บอกว่ายินดีใช่แค่นั้นเองค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ
นอกจากจะมีละครซิทคอมลูกพี่ลูกน้องให้ได้ดูกันแล้ว ล่าสุดโตโน่ก็มีละครเรื่องใหม่เล่นคู่กับพิธีกรรายการชิงช้าสวรรค์จุ๋ย วรัทยา ที่เคยมีข่าวว่ากิ๊กกันมาก่อนหน้า แต่ทั้งคู่ก็ไม่หวั่นถ้าจะต้องโดนกระแสเรื่องจับคู่นอกจออีก
จริง ๆ แล้วเนี่ยสัมภาษณ์ไว้ที่ดาวกระจายที่แรกเลย ที่มาถามเรื่อง image จำได้ป่ะ แล้วจุ๋ยก็บอกว่าเฮ้ยคนดูอินในเอ่อนิตยสารขนาดนี้เออละครจะอินขนาดไหนเนี่ย แต่พูดเล่นทั้งหมด คือไม่คิดว่าจะได้มามาร่วมงานจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะกะว่าเออถ้ามา Exact ก็น่าจะเป็นพี่ป้องอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ได้มาร่วมงานกันจริง ๆ เพราะว่าจากอาจจะจากกระแสของหนังสือด้วยอย่างหนึ่ง
ขนาดแค่ถ่ายหนังสือมันยังขนาดนี้แล้วละครนะ
ก็
จับคู่กระแส
ก็ยินดีครับ ดีใจเพราะว่าก็ หน้าที่ของผมคือรักเขาให้มากที่สุดในละครนะครับ ครับผมส่วนชีวิตจริงก็ แล้วแต่มันจะเป็น
ว่ากันไป
ครับ
เป็นเพื่อนที่ดีค่ะ เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดี น่ารักตลกนะคะทำให้เรามีความสนุกสนานครื้นเครงกันในกองค่ะ ก็ก็ก็เป็นเพื่อนร่วมงานค่ะ
พักแป๊บๆ เดี๋ยวกลับมาแซ่บเวอร์กับข่าวดาวกระจายกันต่อค่ะ